สี่ขาคู่นี้ ที่มันเคยเดินเคียงแม่ ทรงจำที่เคยมอบให้ อ๋อ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับก่อน เฮ็ดอะไร วันนี้โคล่า โคล่าจะไปไหน โคล่าจะไปไล่วัวกับแม่ โอ้ยเฮ้ย โคล่าจะไปไล่วัวกับแม่ครับ <laughs> ไปหางัว ไปตามหาวัวกันไป สวัสดีตอนแลงๆ พี่น้องเอ๋ย โอ้ย ดูสิ หน้าข้าพเจ้านี่ดูไม่จืดเลยค่ะ จะเป็นเจ้าสาวแล้วทำไมนั้นมืดลืดอยู่ หางัวซะก่อนจ้ะพี่น้องเอ๋ย ขามหนทางมานี่แหละ มันอยู่มาทงนี่ โอ้ย มืดมืด นี่แหละไปไล่วัวกับลูกชาย ไหนไหนวัวอยู่ไหน ไก่เขาก็คืองามแต่เนาะ ไก่เขาเจ้า โอ้ย สวยอยู่ ส่องเบิ่งหมูแล้วก็ แล้วไก่สิได้ขายแล้ว ออดออดออด โอ้ย แล้วไก่สิได้ขายแล้ว โคล่าอย่าไปใกล้หมูแล้วเด้อ ออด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  ออด นี่ซองลาวน่ะมัน 3 เดือนปลายแล้วนี่นะ หมูละ 14 โตมันนะ ฮ้าง นึกว่าเพิ่นเป็นหยังขี้กัน คิดว่าเพิ่นกัดกันซั่นดอก ใกล้แล้วจ้ะ จะได้ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว 14 ตัว เพิ่นก็เลี้ยงคอกหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนี่ย แต่ว่ารุ่นหมูเพิ่นเลี้ยงนี่เพิ่นยังได้ซื้อตัวละ 2,000 อยู่ได้เนี่ยนะ เจ้ศรีนี่ยังว่าได้ซื้อหมูถูกลงมาเนี่ย ไหนโคล่า ห้าสาวดาวยั่วอยู่ตรงไหน ทำไมไม่เห็น จักอยู่ไสพี่น้องเอ้ย ทางพุ้นบ่ เฮ้ย ช่วงนี้บ่ได้อยากเมือคอกเมือหลักเมือแหล่งได้ แล้วเบิ่งมันจนบ่มีอีหยังกินแล้วเบิ่งแน่นี่นะ ปีนี้นะเบิ่งแน่ ตอเฟืองในอัน ในนานะ แป๋นหมดแล้วพี่น้องเอ้ย อันย้อนงัวนี่แหละค่ะกินจ้ะ ที่ปล่อยไปแต่ละมื้อนี่ก็มากินตอเฟืองแห้งนี่แหละจ้ะ เพิ่นมักมากินในท่งนี่นะเนี่ย เฟืองมันแซ่บบ่ ตอเฟืองมันอ่อนเหรอ ฮะ โคล่า โคล่า ไสละงัวน่ะอยู่ไส โอ้ย มื้อนี้จักสิได้ไปกินปิ้งย่างนำซุเพิ่นหรือบ่พี่น้องเอ้ย นางโอแฮงค่ะ นางแฮง เป็นไงล่ะ เก่งนักใช่ไหม นางอันมาหดสวน นางล้างคอกหมูแล้วนางกะซักผ้าค่ะ โอ้ยเนาะ ควายคือหลายแท้ทง ยังมีควายอยู่นะพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าควายในหมู่บ้านเจ้ศรีนี่สิมีอยู่สองสามเจ้านี่แหละที่ ส่วนมากก็สองเจ้า นอกนั้นก็มีแต่วัวค่ะ สิมีงัวพ่อใหญ่แตงกับงัวพ่อใหญ่เป๊กๆ ควายนะ บ่แม่นงัว <laughs> พูดผิด สองเจ้านี่แหละที่เขาเจ้ายังเลี้ยงควายอยู่ มาเขายามเพิ่นไปละกะบ่ได้จักมาได้ควายนี่ผู้ ไปฮอดบ้านนาพวกพุ้นนะคะ ฮอดบ้านนาห้อยปัง มื้อนั้นนะคะ ไปนำเอานะ ส่วนวัวข้าพเจ้า ไม่รู้ว่าอยู่ที่ใด ที่บอกนะ เขาไปกวนฮั้วกวนฮ้าวเขาอยู่ เขาฮ้านเขาหยังเขาพุ้น โคล่า ไหนไสล่ะ งัวเฮาอยู่ไส ฮะ วัวเราอยู่ไหน ไม่เห็นเลย อ้าว ไหน อยู่ไหน ไหนไส เฮ็ดหน้าหมาถาม เฮ็ดหน้าหมาถาม ไปหางัว ไหนไหน แม่นบ่น่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมนั่นน่ะ นั่นไง อยู่นั่นนั่นเอง เห็นไหม พวกนางพากันมาอยู่ที่นี่เอง ไปเมือ โอ้ย ขี้งัวขี้ควายเขาเจ้าผูกใส่ไฮ่นาเลยพี่น้องเอ้ย ซ้ำสิงาม เจ้าเอาผูกใส่ไฮ่นาเลย ซ้ำสิงาม ใส่แหละสองนางเนี่ยนะ บ่ได้อยากเมือนำหมู่ใด ไล่เมือแต่แม่เมือแล้วก็บ่อยากเข้าคอกและ ลูกบ่เมือแล้วก็ได้ พากันกินเฟืองแห้งจ้า สิให้มันมีวิตามินอีหยังคะ นี่นางไหวโพด บ่ได้อยากเมือ ละไปป้องเมือนี่ รู้สึกว่ามันจะผอมลงนะ ช่วงเนี้ย เมือแม่ เมือแม่ ไปเมือ ใส่แม่อยู่ทางใด พุ้น แม่อยู่เทิงพุ้น ฮะ ฮะ ใช่ละอีหนึ่งนะ ใช่แหละ พุ้น เราต้องจำนะคะ คุณนางหนึ่งพี่น้องเลย เราต้องจำนะคะ วัวของเรา เนี่ย หาแม่พุ้น ใส่แม่นั่น พุ้น โอ้ย เอานะแม่ เฮ้ย เฮ้ย ไปมาหาแม่พุ้นเร็วๆ ไป ไป ไล่ ไล่ ไล่ก็ได้ ฮู้ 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 ไปไล่งัวพุ้นเร็วๆ พุ้น ไล่เป็นบ่ไล่งัวน่ะ เห็นบ่หมาดำคือมืออยู่นั่นน่ะ มันสิไล่คู่มือน่ะ ไปเห่าเขาอีก เขาสิขบมา โคล่า อย่าไปใกล้เขา อ๋อ หมู่เพิ่นบ่บักนั้นนะ เคยเล่นนำกัน พู้นเพิ่นจื่อกัน เพื่อนเอง เพื่อนกันเองแม่ น่ะ เห็นบ่ แต่แลบแกบเขานำเขาอีกเลยเด้ เออ ตัวหนึ่งไปทางหนึ่ง ตัวหนึ่งไปทางหนึ่ง ตัวหนึ่งไปทางนี้ ตัวหนึ่งไปทางนี้ มาแม่ มาแม่ โคล่า ไปทั่วทีป ไปไล่งัวพุ้น โอ้ สามตัวน่ะเมือเลย อ่ะ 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 โอ้ย ไล่งัวไปเมือ ไปคนละทิศละทาง เอาโลด เฮ้ย เริ่มหิวแล้วบาดนี้นะ ไม่รู้ว่านางจะท้องหรือเปล่านะ นางมั่งมี นางเป็นสาวเต็มตัวแล้ว หากเบิ่งนมนางคือใหญ่แท้ นางสมแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ย นางจะมีลูกแล้วเหรอ เมือ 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 ไปคอก คอก ไปละคนละทิศละทาง แม่ไปทาง ลูกไปทาง และฉันก็เหนื่อยไล่จัง เอาคนละ คนละกับเพิ่นดันแล่นนำซื่อๆ บ่ได้ซอยไล่งัวหยังเลย ไปพู้น ไปไล่งัวพู้น เร็วๆ ไป เห่าเนี่ยเห่าเป็นอยู่ นี่ดมหาอะไร บรรยากาศตอนแลงๆ ตอนวัวเข้าคอกนะคะ มันฮ้องแล้วมันบ่ได้คอยฮ้องซื่อมันได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้จักความคืองัวอำมาลานะคะ สอบเงินสอบทองแหละ ขานตอบแม่เพิ่นโลด เฮาบ่ได้เอาข้าวเกลือมันเลย งัวนะมันเลยบ่ได้ชินนะคะ มันไม่ค่อยฮู้เท่าไหร่เนาะ โอ้ย เตาผีเพิ่นน่ะก็ได้ มันไม่ค่อยไหม้สุดเลยนะ สองขาคู่นี้ ที่มันเคยเดินเคียงอ้าย ยามแลงๆ ก็ถ่ายงัวถ่ายควายนี่แหละพี่น้อง ให้เบิ่งจ้า เบิ่งแหน่พู้น บ่ได้กินหญ้าหรอกค่ะ กินเฟืองแห้ง ทั้งงัวแล้วก็ทั้งควาย งัวแม่ใหญ่ดองนะเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย งัวแม่หัวสาวนี่มันก็ได้ลูกแรกนี่ แต่ว่าแม่มันผอมเนี่ย ลูกมันบ่เป็นตารอดอีหลีใดบัดนี้ โตบ่ส่ำแบ้เลย เบิ่งแหน่ มันก็บ่มีฮอดน้ำนมให้ลูกมันกินซ้ำ มันจ่อย แต่อีตนอีหลีใด ว่าซุมเจ้ศรีนี่ยังว่าลูกมันเบ่งมันเหลื่อม แม่ก็จ่อยอยู่ แต่ว่าพอมีน้ำนม ไปเมือ เมือ เมือ ย่าง โอ้ พอละ ไปไล่นี่ใบโพธิ์นะ ไปไล่อีพอใจนะ พวกนั้นนะ พอใจ น้องพอใจ เข้าคอก เข้าลอก เข้าลัก เข้าแหล่ง ยามแลงๆ ต้องกลับบ้าน แต่ว่าไคคู่มื้อนี้มันบ่ได้ไปไกลพี่น้อง งัวนะ มันมีแต่สองข้างทางมานี่แหละค่ะ ท่งนาเจสีกับท่งฟากทางมานี่ มันบ่ได้ไปไกล บ่ได้ไปหาไกลอยู่ เพราะว่ามันมีแต่ฮั้วแต่ฮาว แต่ว่าท่งใหญ่ออกพุ้นน่ะก็บ่ไปได้ มันบ่เคยไป เคยไปมันก็บ่ไป มันไปแต่หม่องมันเคยไปนี่แหละ แต่ว่าบางเจ้าเขาก็บ่ได้ไล่เข้าคอกนะพี่น้องเอ้ย ปล่อยไปเลย เพราะว่ามาส่องเบิ่งว่ามันเห็นมันอยู่แล้วก็บ่ได้ไล่เข้าคอก เพราะว่าเจสีย้านมันไปแซงเฮือนแซงซานฮั้วสวนเขา ย้านเขาตีเนาะ เพราะว่างัวโตนี้นะ เฮาล่ามคาเสือกเด้ เฮาล่ามคาเสือกแล้วย้านมันนั่น เขาจับได้นะคะ เขาจับฟันเลยนะ เขาอยากฮ้ายนะ เขาจับฟันเลยนะ ฮะ ไปเมือ เมือ เร็ว มากินอยู่คอกผู้เฟืองนั่น แซ่บกว่านี้อีก อันนี้มีแต่ต่อ ไป แหม งัวน้อยเขาเจ้าเขาก็ได้ สะบือยังไม่แห้งเลย วัวไผเนี่ย วัวของใคร เธอเป็นวัวของใคร สะบือยังบ่แห้ง ตัวบักใหญ่นะ งัวแม่ซ้ำ ไป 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 นี่งัวตัวนี้นะ มันเกิดแต่เฮิงแล้วได้ งัวแม่ใหญ่ดอง คอกติดกันแล้วมันก็ไปนำกัน มันเฒ่าน้อยแล้วได้นี่พี่น้อง มันสิฮอดปีแล้วได้นี่นะ พวกนี้เกิดนำหลัง ใหญ่กว่าแล้ว ย่าง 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 แสดงว่าซุมนี้นะนมแม่ดีได้ นมแม่อ่อนต้อนแอนแตนอยู่ เฮ้ย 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 เมือ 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 สิไล่ลงไปท่งนาอ้อมคอกหมูไปละ กกม่วงพุ้นละพี่น้องเอ้ย จะไล่อ้อมไปทางเนี้ย เพราะว่าทางนั้นเขาเจ้าปิดประตู ทางกลางบ้านพวกเขาทางนี้ก็ได้ โอ้ย ลูกชายเขานี่ก็จักมาอีหยังดอก มาแล่นเล่น ฮะ ฮะ เร็วเร็ว จักเขาเจ้าอันผู้เฮ็ดอันเบิกไฮ่นาให้ก็จักได้จักไฮ่แหละ บ่ได้ลงมาเบิ่ง มื้อเช้าลีโอลงมาเบิ่ง เฮ้อ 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 คอก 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 คอกไหน คอกไหน คอกเราอยู่ไหน ไปเมือ จะไปกินน้ำ อยากกินน้ำอีกได้นี่นะ น้ำบ่ล่ะ บ่มี บ่มี ไปเมือ อันนั้นงัวเขาเจ้า มันก็จื่อทางเมือมัน ก็จื่อเฮือนไผเฮือนมัน ก็สิเมือกินน้ำอยู่เฮือนอีกแล้วนี่ ได้จ้ะ นางต้องเมือกินน้ำ สาก่อน ยัง เร็วเร็ว ถึงบ้านแล้วนั่นน่ะ เห็นไหมหลังคาบ้านหนูน่ะเป็นสีแดงเลยอ่ะ สังกะสีก็ไปละแผ่นหนึ่งพี่น้องเอ้ย เฮือนก็ได้ พอดีกระเทิน อยากให้ซื้อให้ เจ้าผู้ใดสิขึ้นหลังคาให้ ฮะ ฮะ โอ้ กิ่งนี้มันดก ดก ดกมากเลยทุกคน ดูสิ ลูกเยอะมากเลย แต่ลูกไม่โตนะคะ ใหญ่สุดก็แค่เนี้ย ส่ำเนี้ย ลูกใหญ่สุดนะแค่ส่ำเนี้ยน่ะ เดี๋ยวก็สุกแล้ว เยอะนะคะ ดูสิ เต็มต้นเลย อย่าเข้ามาหม่องเปื้อนๆ นี่โคละมึงนะ มักคัก ไปไป กินแล้วละลงคอก คอก คอก โอ้ย เมื่อยเด้ ย่างฮอบท่งเมื่อยเด้ บ้านเมืองเอ๋ย ย่างส่ำนี้ก็ซ้ำมาเมื่อยแท้บ่ ลงคอก ลงคอก อยากจะกินข้าวกับเปิ้มื้อแลงบ่ กินข้าวกับเปิ้นอ กินข้าวกับตำโทบ่ ไปลง เฮ้ย กินแล้วก็นอนเหมือนพวกอดอูดเนี่ย กินแล้วก็นอน แต่นี้มีฮางเดียวนะพี่น้องเอ้ย ปกติแล้วมันใส่ อ๋อ จะตื่นอีหยังเนาะ เฮ้ย เป็นบ้าตัวตัวเอง ต้องมีสองฮาง เพราะว่ามันหลายตู้ มัน 15 พุ้น ที่จริงมันคอกละ 10 เนาะพี่น้อง ใส่นะพอดี <laughs> ฮางน้อยเอามาใส่มันผัดยกเล่น ยันมันแตกเอาออกซับ ไปอัดงัวไว้ก่อนจ้ะ ไปส่องเบิ่งไฮ่นาเลย ได้จักไฮ่ นี่พี่น้องเอ้ย เฟืองกองบักใหญ่ มันกินน่ะหมดเลยนะคะ กินเก่งมาก ยังแต่หม่องหลังคา แต่ว่ามันยังหลายอยู่ดอก มันแน่น มันเหยียบย่องลง เพราะว่าบ่ได้อัดเบิดปีนี้เนาะ เราอัดเฟืองแค่ 100 ก้อน 150 ก้อน ขึ้นไปในเถียงนี่ 100 ก้อน ไว้ให้กินยามนา เฮ้ย เราเฮ็ดได้จักไฮ่แล้ว เราเฮ็ดแล้วหมดบ่ คือสิไวอีแท้ เสร็จแล้วเหรอ ส่ำเนี้ยเหรอ ทำไมเร็วจัง อ๋อ เขาเจ้าอันนี้เฮ็ดคันให้อยู่ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดคันให้อยู่จ้า เพราะว่าดินมันก็ไม่เพียงเท่าไหร่อยู่เนาะ ก็ได้อยู่ อ้าว บัดไฮ่ข่อยบ่บอกให้เฮ็ด ผัดเฮ็ด พ่อใหญ่อันนี้ บัดไฮ่นะคือบ่เฮ็ดให้ข่อย โอ้ย บอกว่าไฮ่นี่บ่ให้เฮ็ด อะไร แย่อยู่ นี่ไฮ่นี่ผัดบ่ปรับให้ข่อย อะไรของท้าวเนี่ย หรือว่ามันเที่ยงอยู่เนาะ ไฮ่นี่ เออ บ่ปรับก็ได้จ้ะ อย่ามันซะ ดูทีวีเก่าๆ อยู่ห้องเช่าถูกๆ โอ้ย ว่างนี่ก็ยังบ่อันนี้อยู่ได้นี่นะ มันยังโนนอยู่นะ โอ้ ก็คล้ายๆ กว่าเก่าอยู่ดอก เสร็จเรียบร้อย เซ็นไว้ดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> เงินสิไปจ่ายงัวพ่ออาตีก็ยังบ่ได้พอจ้า เฮ้ย เป็นการเป็นงานละเมยมอยแล้วเนาะ มีสองไฮ่พี่น้องที่บ่ได้ปรับนะ เราไปปรับผิดอยู่ไฮ่หนึ่ง ตะกี้ว่าให้ปรับตัวไฮ่ใหญ่ อย่ามันเถอะ ตะกี้ของยายนี่เพิ่นว่าสิเฮ็ด เราบ่ได้ลงไปเบิ่ง แล้วก็ดุดคันมาใส่ให้อยู่เนาะ ใส่คันให้นิดหน่อย เพราะว่าไฮ่นี่นะมันหัวอยู่กลางนะ ปรับลงหน่อยหนึ่งจ้า 7,500 ก็ยังไม่มีเงินจ่ายเขาเลย เซ็นไว้ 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 ใครแต่ว่า คนเจ้าของ พี่น้องเอ้ย คนเจ้าของอะเซ็นไว้ก่อน มันเขาสิยู้ขี้หมูลงมาใส่ยามนะ มันงามโลดไฮ่นี่ เพราะว่าปีนี้มันเสียหายหลายแสน เสียหายหลายล้าน ที่มันรั่วนี่มันน่าสิฮูหนูแหละมาขุดนี่นะ มันจั่งรั่วนะ เอ้า ปีนี้มันยังสิรั่วอีกอยู่บ่ เฮ้ย อยากมีเงิน อยากทำอะไรก็ไม่ต้องเซ็น ไม่ต้องนั่นนะพี่น้องเอ้ย จ่ายจวด จ่ายจวดโลด อันนั้นก็อยากเฮ็ด บ่ได้อึดในสมองนี่ เรื่องอยากเฮ็ดนี่นะ เต็มอยู่เลย เต็มอยู่ในหัวสมองขะน้อยนี่ จนมันสิระเบิดออกมาแล้ว อยากเฮ็ดนั่นอยากเฮ็ดนี่นะ <laughs> บ่มีเงินข้อยก็ยังเซ็นเฮ็ดได้ เอา ปีหน้าข้อยสิได้เข้าหลายกว่าเก่าอยู่ดอก จ้า คลิปนี้ก็หาไล่งัวไล่ควายเข้าคอกเข้าหยังนี่แหละ พักเข้าลักเข้าแลงพี่น้อง อากาศตอนค่ำๆ จ้า ชีวิตประจำวันแต่ละมื้อแต่ละเดย์ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่รูหนูใช่ไหม ตามคลิปหน้ามื้ออื่นก็แล้วกันนะพี่น้องค่ะ สวัสดีเด้อจ้า ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยดีเสมอมาเนาะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ